พระตัณหังกรพุทธเจ้า พระตัณหังกรพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในสารมันทกัป ของเมื่อสี่อสงไขยกับแสนกัปที่แล้ว พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี16อสงไขยแสนมหากัป โดยในพระชาติที่ได้ตรัสรู้ พระนามของพระพุทธบิดาคือ พระเจ้าอนันทะ และพระพุทธมารดาคือพระนางสุนันทา พระองค์ได้กำเนิดในวรรณกษัตริย์ที่นครบุปผาวดี พระวรกายสูง18ศอก พระองค์ทรงใช้ชีวิตฆราวาสอยู่ถึง 9,715 ปี และทรงได้ทอดพระเนตรเห็นถึงนิมิตทั้งสี่ คือการแก่ การเจ็บ การตาย และนักบวช พระองค์จึงทรงเสด็จออกบวช โดยยานพาหนะที่พระองค์ได้ใช้ในขณะออกบวชนั้น ก็คือทรงประทับบนหลังช้าง โดยระยะเวลาในการบำเพ็ญเพียร ก่อนที่จะได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ7วัน โดยพระองค์ได้ตรัสรู้ใต้ต้นพญาสัตบรรณ โดยปฏิปทาพิเศษของพระตัณหังกรพุทธเจ้า คือเป็นพระพุทธเจ้าผู้กล้าหาญ โดยในเวลานั้น พระโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราได้ทรงบำเพ็ญมหาทานไว้ในศาสนาของพระตัณหังกรพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก แต่ตัวของพระองค์นั้นยังมิได้รับพุทธพยากรณ์จากพระตัณหังกรพุทธเจ้าว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเนื่องด้วยในเวลานั้นธรรมสโมทานทั้ง8ประการของพระพุทธเจ้าของเรายังมิถึงความสมบูรณ์พร้อม โดยจะกล่าวถึงธรรมสโมทานทั้ง8ประการนี้ว่าหากมีธรรมสโมทานทั้ง8ประการสมบูรณ์แล้ว โดยจะได้รับพุทธพยากรณ์โดยในว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์นั้นทรงมีพระนามว่าอย่างนั้น ในกัปอันเป็นอนาคตที่เท่าไร และก็จะกลายเป็นนิตยโพธิสัตว์ทันที คือเป็นพระโพธิสัตว์ที่เที่ยงแท้ต่อการที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน โดยธรรมสโมทานทั้ง8ประการนั้น คือ 1. ได้เกิดเป็นมนุษย์ 2. เป็นบุรุษเพศ 3. มีอุปนิสัยปัจจัยแห่งพระอรหันต์รุ่งเรืองอยู่ในขันธสันดาน โดยถ้าเกิดเปลี่ยนใจก็จะได้เป็นพระอรหันต์ทันที 4. ต้องพบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์นั้น ในขณะที่มีพระชนมาชีพอยู่ และได้สร้างกองบุญกุศลต่อหน้าพระพักตร์ 5. ต้องเป็นบรรพชิต หรือเป็นโยคี ฤาษี ดาบส หรือปริพาชกที่มีลัทธิ เชื่อว่าบุญมี บาปมี ทำบุญย่อมได้บุญ ทำบาปย่อมได้บาป ต้องไม่เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน 6. ต้องมีอภิญญาและมีฌานสมาบัติอันเชี่ยวชาญ 7. เคยใช้ชีวิตของตนเป็นทาน เพื่อสัมโพธิญาณมาก่อนในอดีตชาติ 8. ต้องมีฉันทะ คือมีความรักความพอใจในพุทธภูมิเป็นกำลัง หรือก็คือต้องมีความปรารถนาซึ่งพระโพธิญาณ โดยพระตัณหังกรพุทธเจ้านั้น ตัวของพระองค์ได้ทรงกระทำพุทธกิจตลอดจนถึง100,000 ปี เมื่อนั้นพระองค์ก็ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้100,000 ปี มากกว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราอยู่ 99,920 ปี โดยพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปในสารมัณฑกัปคือ พระเมธังกรพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองในกัปนั้น พระเมธังกรพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สองในสารมัณฑกัปของเมื่อสี่อสงไขยกับแสนกัปที่แล้ว พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี16อสงไขยกับแสนมหากัป โดยในพระชาติที่ได้ตรัสรู้พระนามของพระพุทธบิดา คือพระเจ้าสุเมธะ พระพุทธมารดา คือพระนางยโสธรา พระองค์ได้กำเนิดในวรรณกษัตริย์ที่นครเมขละ พระวรกายสูง18ศอก พระองค์ทรงใช้ชีวิตเป็นฆราวาสอยู่ถึง 8,000 ปี และทรงได้ทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่ คือการแก่ การเจ็บ การตาย และนักบวช พระองค์จึงทรงเสด็จออกบวช โดยยานพาหนะที่พระองค์ได้ใช้ในขณะออกบวชนั้นไม่ได้ปรากฏ โดยระยะเวลาในการบำเพ็ญเพียรก่อนที่จะตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือ15วัน โดยพระองค์ได้ตรัสรู้ใต้ต้นกิงสุกะทองกวาว โดยปฏิปทาพิเศษของพระเมธังกรพุทธเจ้า คือเป็นพระพุทธเจ้าผู้มียศที่ยิ่งใหญ่ โดยในเวลานั้น พระโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา ได้ทรงบำเพ็ญมหาทานไว้ ในพระศาสนาของพระเมธังกรพุทธเจ้าเป็นอันมาก แต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระเมธังกรพุทธเจ้า ว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เนื่องด้วยเวลานั้นธรรมสโมทานทั้ง8ประการของพระพุทธเจ้าของเรายังไม่ถึงซึ่งความสมบูรณ์พร้อม โดยพระตัณหังกรพุทธเจ้า พระองค์ได้กระทำพุทธกิจตลอดจนถึง 90,000 ปี เมื่อนั้นพระองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้ 90,000 ปี มากกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันของเรา 89,920 ปี โดยพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปในสารมันทกัปคือพระสารนังกรพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่3ของกัปนั้น พระสารนังกรพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่3ในสารมันทกัปของเมื่อสี่อสงไขยกับแสนกัปที่แล้ว พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี16อสงไขยแสนมหากัป โดยในพระชาติที่ได้ตรัสรู้ พระนามของพระพุทธบิดาคือ พระเจ้าสุมาลาราชา และพระพุทธมารดาคือ พระนางยสเทวี พระองค์ได้กำเนิดในวรรณกษัตริย์ที่นครสุวิปุละ พระวรกายสูง18ศอก พระองค์ทรงใช้ชีวิตในฐานะฆราวาสอยู่ถึง 10,000 ปี และทรงได้ทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่คือการแก่ การเจ็บ การตาย และนักบวช พระองค์จึงทรงเสด็จออกบวช โดยยานพาหนะที่พระองค์ใช้ในการบวชนั้นไม่ปรากฏ โดยระยะเวลาในการบำเพ็ญเพียรก่อนที่จะตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือ2 เดือนกับ20 วัน โดยพระองค์ได้ตรัสรู้ใต้ต้นปตาลี โดยปฏิปทาพิเศษของพระสารนังกรพุทธเจ้า คือเป็นพระพุทธเจ้าผู้เกื้อกูลต่อโลก โดยในเวลานั้นพระโคตมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันของเรา ได้ทรงบำเพ็ญมหาทานไว้ในศาสนาของพระสารนังกรพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก แต่ตัวของพระองค์นั้นยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสารนังกรพุทธเจ้า ว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เนื่องด้วยเวลานั้นธรรมสโมทานทั้ง8ประการของพระพุทธเจ้าของเรายังไม่ถึงซึ่งความสมบูรณ์พร้อม โดยพระสารนังกรพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงกระทำพุทธกิจตลอดจนถึง 60,000 ปี เมื่อนั้นพระองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้ 60,000 ปี มากกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันของเรา 59,920 ปี โดยพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในสารมันทกัปคือ พระตีปังกรพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่4ของกัปนั้น อันเป็นองค์สุดท้ายในกัปและเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกที่ได้ทรงเป็นผู้ที่พยากรณ์พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอีกด้วย